เอ็นดู ป้าเบาๆเบาๆค่อยๆลูก สวัสดีค่ะ ขอเติมน้ำมันหน่อยค่ะ ขี่ไปหาน้อง
เออ ยกล้อ
โอ้วันนั้น
เรซซิ่งจะตอกไข่เหรอลูก
อ่ะนี่นี่
เอาเอาเอาเล่น
ได้ได้
ตอกไข่ไปแล้วอย่ากรี๊ดอย่ากรี๊ดถ้าเกิดไม่มีเปลือก กำลังจะพูดเลยถ้าไม่มีเปลือกไข่จะให้รางวัล ทุกอย่างคือการเรียนรู้นะเด็ก
พอให้ไปเขาก็บอกว่าไม่เอาอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้จะทำยังไงเนาะ เออ
ดราม่าก็ดราม่า
ใช่ว่าเขาบอกสุดท้ายเขาบอกว่าสุดท้ายเขาก็จะกิน
เกาะแน่นๆนะน้องนะ เหมือนหมีโคล่าเลยอ่ะที่มันลูกมันต้องเกาะอยู่ใช่ไหมเนี่ย
หนูอยากเลี้ยงหนอนเหรอ แม่ไม่ให้เลี้ยงเปล่า แม่ หาที่เดิมบอกแล้วว่าอยากเลี้ยงหนอน แม่มองบน แม่ไม่ยอมให้เลี้ยงหรอก